กันหน่อยค่ะคือไม่ว่าเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันหรือญาติกันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีสารเสพติดอ่ะจะเหล้าจะยาหรืออะไรก็ตามอะค่ะมันเปลี่ยนคนในบ้านเป็นคนนอกบ้านได้เสมอเลยนะ
อืม
คือมีผู้ชายคนนึงเขานั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อนนะคะนั่งกินเหล้ากันอยู่ปรากฏเห็นญาติตัวเองเดินออกมาจากบ้านที่อยู่ข้างๆร้านอ่ะ
ครับ
เดินถือมีดดาบยาวมาเลยนะแล้วก็คือพร้อมอาละวาดเต็มที่เขาเลยกะจะไปห้ามเพราะเห็นว่าเป็นญาติ
อืม
สรุปโดนญาติตัวเองอ่ะ แทงมีดเข้าคอตายตรงนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
เนี่ยกู้ภัยต้องเร่งปั๊มหัวใจเพราะว่าเลือดคือคนเห็นในการบอกว่าเลือดนี่คือพุ่งเลยนะ แล้วกู้ภัยก็ต้องเร่งปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ เขาเสียชีวิตค่ะเพราะว่าเลือดไหลออกมาเยอะ
นี่จะไปห้ามเหรอเนี่ย นี่จะไปห้ามนะ
ตั้งใจไปห้ามเพราะกลัวว่าจะบานปลายไปเกิดเหตุอันตรายกับคนอื่นนะคะ
เออ
ตำรวจสภ.เมืองเลยพร้อมกับกู้ภัยนะคะรีบลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ตำบลนาอานนะคะ 5 โมงเย็นเมื่อวานนี้ คนตายคือนายนพดลจันรักษาอายุ37ปีนะคะถูกมีดแทงเข้าที่คอด้านซ้ายฟุบอยู่กับพื้นนะคะกู้ชีพก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยแล้วแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะได้คุยกับนางทองใบนางทองใบเป็นเจ้าของร้านข้าวแกงที่ผู้ตายเขาไปนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อน แล้วร้านก็ยังอยู่ข้างบ้านผู้ก่อเหตุด้วยเธอเล่าบอกว่าผู้ตายเนี่ยมานั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอีก3คนที่ร้านเพิ่งจะกินไปแก้วเดียวเองนะอยู่ๆนายยุทธนาคนก่อเหตุค่ะ ตะโกนเสียงดังโวยวายแล้วเดินถือมีดออกมาจากบ้านบ้านกับร้านเนี่ยห่างกันแค่10 เมตรเอง นายนพดลก็เลยจะเดินไปห้าม ตัวเธอเห็นแล้วว่ายุทธนาเดินถือมีดออกมาเธอก็เลยห้ามนพดลบอกเอ็งอย่าไปเลยมันมีมีดนะอันตราย นายนพดลหันมาบอกว่าไม่ต้องห่วงครับผมเป็นญาติของเขาเขาไม่ทำอะไรผมหรอกนี่ แล้วพอเดินไปเสร็จปุ๊บข้ามถนนหน้าบ้านนายยุทธนาไป นายยุทธนาเปิดประตูออกมาปุ๊บ ปักมีดเข้าคอเลยอะค่ะ นางทองใบบอกอุ้ยเห็นเลือดพุ่งออกมาจากคอของนายนพดลเลยแล้วเขาก็ล้มลงไปเพื่อนในวงเล่านี่วิ่งเอาผ้าถุงมากดแผลซับเลือดส่วนนายยุทธนาเดินกลับเข้าบ้านไปค่ะ
อื้อฮือ
คนที่ตายเนี่ยเดินไปหาเขาแล้วก็เสียบคอเลย ไอ้เมานะ
เขา เขาถือมีดติดตัวมาแล้วด้วย
มีดเขาเอาไว้กระเป๋าข้างหลังอยู่เนาะ
พกมาเลย
แม่ก็บอกว่าลูกๆอย่าไปเขามีมีดนะแกก็ไม่ฟังงี้นะ
กี่ครั้งแม่ที่เขาแทง
ครั้งเดียวลูก
ครั้งเดียวจอดเลย
ครั้งเดียวจบเลย
ครับแล้วทีนี้เขาหนีไหม
มันไม่หนีก็ยืนอยู่ในบ้านมัน
ชาวบ้านในพื้นที่นะคะเขาพูดถึงนายยุทธนากันแบบนี้บอกพฤติกรรมนี่นะเหมือนคนเสพยาเลยอะเพราะว่าชอบอาละวาดเสียงดังชอบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้วบิด แว้นเสียงดังทั่วหมู่บ้าน แล้วก็ชอบถือมีดเดินไปเดินมาชาวบ้านเนี่ยเห็นยุทธนาเมื่อไหร่อุ้ยปิดประตูบ้านหนีกันหมดเขากลัวกัน ส่วนคนตายเขาบอก เป็นคนดีมากเป็นเด็กนิสัยดีพูดจาเพราะชาวบ้านเนี่ยรักทุกคนเลยก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วย ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหน่อย บ้านของผู้ตายนะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ700 เมตรครอบครัวก็ใช้เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอะค่ะ ได้คุยกับแม่ของคนตายนะคะเขาบอกว่าเมื่อวานลูกบอกแล้วแหละว่าจะขอออกไปดื่มบ้านเพื่อน ไปยังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงเลยอะญาติวิ่งมาแจ้งบอกลูกแม่ถูกแทงแม่ก็รีบไปที่เกิดเหตุภาพที่แม่เห็นคือเจ้าหน้าที่เนี่ยปั๊มหัวใจลูกชายอยู่แม่มองเลยเข้าไปในบ้านข้างๆก็เห็นยุทธนายืนถือมีด ยอมรับว่าครอบครัวแม่กับครอบครัวของยุทธนาเป็นญาติกันจริงๆลูกแม่ไม่เคยหาเรื่องใครเป็นเสาหลักของครอบครัวชาวบ้านทุกคนก็รักลูกแม่กันทุกคน เพื่อนบ้านใกล้เคียงบอกมีบ้านนึงอ่ะ เขาเปิดเพลงเสียงดังทำให้ยุทธนาเดินหงุดหงิดออกมาจากบ้านและตะโกนบอกใครเปิดเพลงเสียงดังวะออกมาเลยมาเดี่ยวกับกูนี่ ลูกชายก็เลยอาสาไปพูดคุยเพราะว่าเห็นว่ายุทธนาเดินถือมีดออกมากะว่าเดี๋ยวมันจะบานปลายเห็นเป็นญาติกันจะช่วยเข้าไปห้ามเพราะคิดว่าญาติกันคงไม่ทำอะไรกลายเป็นว่าโดนแทงตายนะคะ
ตอนนี้ไม่ใช่ความจริงว่าลูกแม่ไปหาเรื่องนะ ก็อยู่กับเพื่อนแล้ววันนี้บ้านอื่นเขาเปิดเพลงเสียงดัง เปิดเพลงเสียงดังแล้ววันนี้ก็เลยมันออกมาตะโกนว่าทำไมเสียงดังจังจะเข้าไปเคลียร์นั่นแหละค่ะ ไปเคลียร์ไม่ให้โวย ตะโกนใส่กันนะ ค่ะ เราไม่รู้มัน เอามีดมาแต่ไหนนะ
ทีนี้สภ.เมืองเลยนำตัวนายยุทธนาคนก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะทีมข่าวก็ได้คุยกับนายยุทธนาก็ถาม ว่าไปแทงเขาทำไมนั่นญาติคุณไม่ใช่หรอ ยุทธนาบอกว่าก็นายนพดลมาหาเรื่องเขาก่อนแล้วก็มีปากเสียงกันนายนพดลนั่นแหละที่ง้างมือจะต่อยเขาก่อนเขาก็เลยหยิบมีดที่พกเอาไว้แทงสวนไป เราก็ถามตรงๆเลยว่า นี่เมายาหรือเปล่าเสพยาไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้เสพ
อืม
แต่เขาดื่มเหล้าขาว
เนี่ยเป็นผู้ลงมือก่อนโดยที่ไม่มีเรื่องกันมาก่อนนี่จริงไหม
โอ้ไม่จริงครับ
มันเป็นยังไงครับแรกเริ่มเลย
ผมเป็นคนสวนครับสวน
คือเขาต่อยพี่ก่อนไหมหรือว่า
เขายังไม่แค่ต่อยเขาง้างมาผมก็สวนเลยครับพอดีจะออกไปซื้อกับข้าวครับ
ครับ
ก็เลย มีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ
อืม
แล้วก็มารอบสองก็ มีปากเสียงกันอีกแล้วก็เกิดเหตุขึ้นครับ
ได้คุยกับพ่อผู้ต้องหาด้วยนะคะพ่อก็ยืนยันอีกเสียงว่าลูกชายอ่ะไม่ได้เสพยาเสพติดแต่เหล้าอ่ะกินเป็นประจำกินทุกวัน ถามว่าทำไมลูกติดเหล้าอ่ะพ่อ
อ่า
คือเคยมีประวัติขับรถชนคนอื่นเมื่อปี63แล้วเลยเครียด
แล้วยังไง
ก็เลยต้องใช้เหล้ารักษาค่ะ
เครียดเลยกินเหล้าเนี่ยเหรอ
เครียดกินเหล้าเครียดกินเหล้าอยู่แบบนี้ค่ะ
มันใช่เหรอ
มันไม่ใช่ไง
มันใช่แนวทางรักษาเหรอ
ทีนี้พ่อบอกด้วยว่าหลังๆลูกมีอาการแปลกๆช่วงบวชพระหลังจากขับรถชนคนน่ะ อยู่ๆลูกก็ไปเอาดินเจ็ดป่าช้ามาบูชามีคนแนะนำพระแปลกๆเอามาให้บูชาอีกลูกเนี่ยบวชแล้วสึกบวชแล้วสึกมา3 รอบแล้ว คือที่ลูกมีอาการแปลกๆพ่อก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็พาไปหาหมอจิตเวชมา ลูกไม่ยอมกินยาบอกไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าอาการก็เลยหนักขึ้นเรื่อยๆพ่อบอกว่า ลูกพ่อไม่เคยทำร้ายพ่อแล้วก็ไม่เคยทำร้ายใครด้วยก็เลยคิดว่า ไม่น่าจะเป็นอะไร
มาแต่ก่อนที่สังเกตมาแต่ก่อนนานนั่นแล้ว ระยะหลังนี่มันถ้าถือมีดไปป้องกันตัวใส่กระเป๋าอะไรมาเนี่ยเพราะว่ามันไปหาไต้หนู
อืม
มันอยากไปก็ให้มันไปให้มันสบายใจพ่อว่าก็ปล่อยให้มัน
อืมอืม ครับ เป็นไปตามกฎหมาย
เป็นตามกฎหมายผมก็เสียใจเนาะมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ขอโทษขอโพยกันเรียบร้อย
อ๋อผมก็ได้คุยกับเขาว่าก็จะดูแล
อืม
ทุกอย่างนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ายังไงมันก็ญาติพี่น้องกันอยู่
ครับ
เราก็ไม่ได้แนะนำให้ลูกไปทำอย่างโน้นอย่างนี้
ตำรวจฟังจากคำให้การแล้วแจ้งข้อหาหนักเลยนะคะ
ครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ข้อหาพกพาอาวุธมีดพรุ่งนี้เตรียมส่งฝากขังศาลจังหวัดเลยแล้วค่ะ
โอ้โห คือหลายครั้งที่ทางบ้านจะบอกว่าก็ไม่เห็นเขาเคยทำอะไรใครแต่วันหนึ่งมันจะมีจุดพีคจนได้อะ
ค่ะ ใช่
มันเราต้องตั้งใจจริงๆในการที่จะพาเขาไปบำบัดรักษานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเหยื่อจนได้
คือมันต้องป้องกันนะคะไม่ใช่รอจนเกิดเหตุแล้วค่อยมาป้องกันทีหลังคือมันต้องป้องกันไม่ให้เกิดเลยดีที่สุดนะคะ